ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ปาหนันจึงตอบรับและนั่นก็ทำให้พนักงานคลี่รอยยิ้มพร้อมกับพาเธอขึ้นมาที่ชั้นสามสิบแปด ก่อนจะปล่อยให้เธอเดียวดายอยู่หน้าประตูห้องสุดหรู ที่สลักคำว่า วี ไอ พี สีทองอร่ามจนเธอเกิดอาการสับสน ครั้นจะหันไปถามพนักงานที่พามา เขาก็หายหัวไปแล้วโดยไม่ได้พูดหรืออธิบายอะไรสักคำ หรือ เอส ที Production จะนัดประชุมที่นี่ ปาหนันคิดเองกำลังจะหยิบโทรศัพท์มือถือมาเพื่อหาทางติดต่อใครสักคน ก็พลันนึกถึงกุญแจห้องกับการ์ดสีสวย ที่แนบมากับเอกสารในวันนั้น และพอหยิบมันขึ้นมาพินิจพิจารณาอีกครั้ง ตัวอักษรที่ถูกสลักเอาไว้กับกุญแจห้อง ระบุตรงกับหน้าห้องพักพอดี ปาหนันจึงถือวิสาสะไขกุญแจเข้าไป ก่อนจะได้พบกับความอลังการของห้องพักสุดหรู ในแบบที่ชั่วชีวิตนี้ เธอไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน อาจเพราะความสวยงามราวกับสวงสวรรค์ ที่ทำให้ปาหนันก้าวเท้าเข้ามาในห้องพักโดยไม่รู้ตัว สายตาของหล่อนมองไปรอบๆและตกตะลึงกับประติมากรรมชั้นเลิศ ที่ทำให้หัวใจเกือบหยุดเต้น ภายในห้องสี่เหลี่ยมกว้างขวางกินพื้นที่แทบทั้งชั้น ถูกแบ่งสรรปันส่วน และตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง ที่เธอไม่กล้าแม้แต่จะประเมินราคามัน โคมไฟแซนเดเลียบนฝ้าสูงกลางห้องโถง ส่องแสงระยิบระยับทักทายปาหนัน จนเธอเผลอจ้องตอบ และเกือบจะแย้มยิ้มออกมาอยู่แล้ว ถ้าไม่ติดว่าอยู่ดีๆเสียงประตูจากด้านใน ก็ถูกเปิดออกและปิดลงอย่างแรง จนส่งเสียงดังปัง ปาหนันเผลอสะดุ้งเฮือก สัญชาตญาณสั่งให้เธอมองหาต้นตอ และนั่นก็ทำให้เธอได้พบ ผู้ชายต่างชาติที่มีผ้าขนหนูพันรอบเอวไว้แค่ผืนเดียว แถมยังไม่ทันได้ไตร่ตรองหรือหาทางออกใดๆทั้งสิ้น ร่างสูงในชุดกึ่งเปลือยอนาจารก็เลิกคิ้วสูงและเดินเข้ามาหาปานั้น ที่ยืนงงอยู่บริเวณห้องรับแขกทันที มาไวดี เขาบอกเป็นภาษาไทยชัดเจน ด้วยน้ำเสียงโทนปกติ แต่คนฟังอย่างปาหนันกลับใจเต้นไม่เป็นซัม รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นลูกหนู ที่กำลังเผชิญหน้ากับราชสีห์ ไม่สิ ราชสีห์กับหนูไม่ใช่ศัตรูกัน ถ้าจะให้ถูก คงต้องเปรียบเทียบกับหนูนาและไดโนเสาร์ตัวเคืองมากกว่า แถมยังเป็นไดโนเสาร์ต่างชาติผมสีน้ำตาลทอง ตาสีฟ้าที่มีรูปร่างสูงใหญ่ผิดมาตรฐานชายไทย ขอโทษค่ะ ดิฉันคงเข้าห้องผิด ปาหนันร้องบอกเสียงสั่น ถึงจะรู้ดีว่ามันไม่ใช่ เพราะกุญแจห้องที่กำแน่นสนิทอยู่ในมือ บ่งบอกว่าเธอไม่ได้ทำผิดพลาดแบบนั้น สิ่งเดียวที่เธออาจหลงลืมไปตั้งแต่แรกก็คือ เธอไม่ควรมาที่นี่เลย เธอน่าจะเอะใจที่การประสานงานของเธอกับ เอส ที Production ดูแปลกประหลาด หนำซ้ำการเริ่มงานวันแรกก็ถูกส่งมาที่โรงแรมหรู แทนที่จะเข้าไปรายงานตัวที่บริษัท เธอโง่เองที่ดีอกดีใจจนไม่ทันระแวดระวังอะไร แต่การหมุนตัวกลับและเดินจากไปไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างน้อยๆก็ไม่ใช่กับเจ้าพ่อธุรกิจคาสิโนแห่งมาเก๊าอย่างเขาแน่นอน นิโคลัส หนุ่มชาวอังกฤษวัย สามสิบ ปี เป็นเจ้าของธุรกิจคาสิโนรายใหญ่ เขาเป็นเจ้าพ่อที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ทั้งในมาเก๊าและต่างประเทศ รวมไปถึงดินแดนสยามเมืองยิ้มอันเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ของเขาภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่านี้ด้วย เดิมทีนิโคลัสก็ตั้งใจจะมาพักผ่อนให้หายเครียด จากการทำงานหนักมาตลอดทั้งปี แต่การมาของเขาดันสร้างความโกลาหลให้กับสาวน้อยใหญ่ ที่สั่นสะเทือนไปทั้งวงการนางแบบและไฮโซชื่อดัง ซึ่งต่างก็อยากได้เขามาครอบครอง แม้จะเป็นระยะเวลาที่สุดแสนจะน้อยนิดก็ตาม หญิงสาวมากมายลงความเห็นว่านิโคลัสคือเพย์บอยหนุ่มที่ไม่มีวันลงเอยกับใคร แต่เขาก็เป็นสุภาพบุรุษและทุ่มเทให้ได้ทุกอย่าง หากช่วงเวลานั้นเขาเลือกที่จะคั่วกับใครอยู่ก็ตาม บางคนมีโอกาสได้เป็นคู่นอนของเขาเพียงครั้งเดียว แต่มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของเธอได้ตลอดกาล ทั้งชื่อเสียงและเงินทอง นิโคลัสมอบให้พวกเธอได้ หากหญิงสาวเหล่านั้นทำให้เขาพึงพอใจ เพราะนิโคลัสคือผู้มีอิทธิพลที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธนั่นเอง แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป ข่าวลือที่ว่านิโคลัสมาพักผ่อนยาวนานกว่าทุกที ทำให้หญิงสาวเกือบทุกวงการ ต่างก็อยากเสนอตัวให้เขาทั้งนั้น เดือดร้อนมือขวาคนสนิทอย่างอีริก ที่ร่วมงานกับเขามานานกว่าสิบปี ต้องจัดแจงขอใบประวัติจากผู้ที่สนใจ และได้เลือกให้บริษัท organize ชื่อดังอย่าง เอส ที Production เป็นคนจัดการ และเมื่อกว่า สองร้อย โปรไฟล์ถูกส่งถึงมืออีริก เขาก็นำมันส่งต่อให้กับนิโคลัส เพื่อที่จะให้เขาได้คัดเลือกคู่นอนด้วยตนเอง และในขณะนั้น ใบสมัครงานของปาหนันที่ถูกจับพลัดจับผลู มารวมอยู่ในโปรไฟล์ดังกล่าว ก็ดันไปเข้าตาผู้ชายอย่างนิโคลัสเข้าให้ เพราะปาหนันดูแตกต่างจากคนอื่น เธอไม่ใช่นางแบบ ไม่ใช่ผู้หญิงไฮโซที่แต่งตัวสวยหรูออกงานสังคมไปวันๆ หล่อนเป็นเพียงนักศึกษาจบใหม่ ที่ยังไม่มีประวัติการทำงานกับที่ใด แถมรูปร่างของเธอก็ช่างเข้าตา นิโคลัสจึงตัดสินใจเลือกปาหนัน ท่ามกลางความประหลาดใจของอีริก ไม่ผิดหรอก เธอคือปาหนันไม่ใช่หรือไง ชายหนุ่มพูดพร้อมกับรั้งข้อมือบางของเธอไว้ ส่งผลให้ปาหนันที่ออกตัวแรงในทีแรก ถึงกับเซทลาและโผล่เข้าหาเขา ที่เนื้อตัวเปียกชุ่ม เพราะเพิ่งผ่านการอาบน้ำมาหมาดๆ และนั่นก็ทำให้เธอหวาดผวายิ่งกว่าเดิม อยากจะตีอกชกหัวตัวเอง ที่ไม่รู้จักคิดให้ดีเสียก่อน ก็บริษัทอะไรเขาจะให้เริ่มงานวันแรกที่โรงแรมกันเล่า นี่มันส่งอ้อยเข้าปากช้างชัดๆ เจ้าพ่อหนุ่มคลี่รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เมื่อได้สบตากับสาวเจ้าที่แต่งตัวทะมัดทะแมง แต่โดดเด้งที่หน้าอกหน้าใจ จนเขาแทบอดใจไม่ไหว นี่ขนาดว่าปาหนันสวมเสื้อกั๊ก ทับเชิ้ตขาวแล้ว แต่ความใหญ่โตของทรวงอก ที่กระทบแผงอกกว้างของเขา ก็ไม่อาจถูกปกปิดได้เลย นิโคลัสจินตนาการไปถึงความขาวนวลเนียน และสัมผัสนุ่มหยุ่นที่ยิ่งบีบเคล้น ก็ยิ่งแข็งกร้าวสู้มือเขา นี่ยังไม่นับยอดปทุมถัน ที่คงจะเป็นสีชมพูสวยงาม กำลังชูช่อต้อนรับสัมผัสจากเขาอีกล่ะ นิโคลัสเผลอเลียริมฝีปากอย่างอดกลั้น ในขณะที่ปาหนันโกรธจนตัวสั่น ที่ถูกจ้องมองอย่างเสียมารยาท ฉันชื่อปาหนัน แต่ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อให้คุณละลาบละล้วงฉันนะ ปาหนันตะคอก เธอพยายามดิ้นและดึงตัวเองออกจากพันธนาการเถื่อนนั้น แต่คำตอบของนิโคลัสก็ทำให้เธออยากกรีดร้องออกมา ฉันยังไม่ได้ล้วงเลย นี่คุณ หญิงสาวอ้าปากค้าง ผู้ชายคนนี้หยาบคายที่สุดในโลก แต่นิโคลัสไม่แน่ใจ เขายักคิ้วให้หล่อน ก่อนดึงตัวปาหนันเข้ามาโอบกอดในที่สุด เอวคอดกิ่วภายใต้ชุดทำงานธรรมดาธรรมดา ทำให้สติสัมปชัญญะของเขาแทบสิ้นสลาย เพราะทุกสัมผัสนั้นอ่อนนุ่มน่าลิ้มลองไปหมด ยิ่งปาหนันดิ้น การกระทำแบบนั้นก็ยิ่งราวกับว่าไปท้าทายความเป็นชายในตัวนิโคลัส หล่อนลืมไปแล้วหรือไร ว่าเขาสวมเพียงผ้าขนหนูผืนเดียวเท่านั้น นี่ถ้าหล่อนดิ้นจนผ้าหลุดออกมาจะหาว่าเขาเป็นผู้ชายโรคจิต ที่แก้ผ้าต่อหน้าเธอไม่ได้หรอกนะ นี่อย่าดิ้นสิ เดี๋ยวผ้าหลุด คุณก็ปล่อยฉันสิคะ ฉันสั่งเธอก่อน นิโคลัสบอก ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมตัวเองถึงทำตัวเป็นเด็กๆไปได้ คงเพราะอีกฝ่ายคือปาหนันละมั้ง ไออาการดีดดิ้นก่อนขึ้นเตียงแบบนี้ บอกตรงๆว่าเขาไม่เคยพบเจอมาก่อนเลย เพราะผู้ชายอย่างนิโคลัส ไม่เคยต้องขืนใจใครอยู่แล้ว มีแต่จะเป็นฝ่ายโดนขืนใจอย่างเดียวด้วยซ้ำ แต่ปาหนันก็ยังเป็นปาหนัน ตอนนี้หล่อนก็ไม่สนใจแล้วเหมือนกัน ว่าอีกฝ่ายจะยังคงมีผ้าพันกายเอาไว้หรือล่อนจ้อนไปหมดแล้ว มันไม่ปลอดภัยสำหรับเธอเลย ที่ถูกผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่โอบรัดไว้จนแน่นแบบนี้ หน้าอกขนาดมหึมาของเธอบดเบียดไปกับร่างกายของเขา จนแทบจะหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้ว ถึงปาหนันจะไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ แต่ก็รู้ดีว่าขืนปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไป มันจะต้องจบลงไม่สวยงามแน่นอน เมื่อนิโคลัสเห็นว่าหญิงสาวในอ้อมกอดกำลังเล่นบทบาทเด็กดื้อ เขาจึงสวมบทคนปราบพยศ โดยการอุ้มเธอพาดบ่า และพาไปยังห้องนอนใหญ่ ที่เปิดประตูรอไว้นานแล้วทันที เอาล่ะ ฉันว่าเราน่าจะเลิกเล่น แล้วมาเริ่มเล่นกันดีกว่า เมื่อถึงเตียงกว้าง นิโคลัสก็ปล่อยให้ปาหนันเป็นอิสระ ด้วยการโยนเธอลงบนฟูกนุ่ม และพูดจาเล่นคำจนปาหนันหวาดผวา และตั้งตัวไม่ทัน ก่อนที่เขาจะโน้มร่างตัวเองลงไปทาบทับเรือนกายบอบบาง แต่น่าสัมผัสไปทุกอนู กลิ่นกายของเธอราวกับน้ำหอมชั้นดี ที่ทำให้เขาหลงไหล ปาหนันจึงยิ่งดิ้น เธอทั้งทุบตีและใช้สองขาแกว่งไปทั่ว ปากก็ร้องบอกให้เขาหยุดการกระทำอันป่าเถื่อน คุณจะมาทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ อย่ามาปฏิเสธอะไรตอนนี้เลยปาหนัน นิโคลัสตอบกลับเสียงสั่นไหว เขาแทบเก็บอาการไม่อยู่แล้ว เมื่อกระดุมเสื้อกั๊กของเธอถูกปลดออก จนเผยให้เห็นเสื้อเชิ้ตที่มีรอยปริ จนมองเห็นบราเซียลายลูกไม้สีเนื้อนั่น ฉันไม่รู้จักคุณนะคะ เราไม่รู้จักกัน ฉันว่ามันน่าจะเกิดความผิดพลาดอะไรสักอย่าง ฉันชื่อนิโคลัส ตอนนี้รู้จักแล้วนะ นิโคลัสบอกอย่างอารมณ์ดี ส่วนเธอชื่อปาหนัน ฉันรู้จักเธอดี แม่สาวน้อยทรงโต เขายิ้ม แน่นอนนั่นไม่ใช่เรื่องโกหก นิโคลัสรู้จักปาหนันจากโปรไฟล์ที่เธอส่งมาเองกับมือ และเขาก็จำมันได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ชื่อจริงยันสถานศึกษา และที่จำได้ขึ้นใจ ก็คงจะหนีไม่พ้นสัดส่วน สามสิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบหก นั่นล่ะ ปาหนันอยากจะกรี๊ดออกมาเมื่อได้ยินว่าเขาเรียกเธอแบบนั้น ผู้ชายตรงหน้าช่างเป็นคนจาบจ้วงและหยาบคายเสียจริง แต่จะทำอย่างไรได้ ตอนนี้สภาพของเธอไม่ต่างอะไรจากลูกแกะ ที่กำลังจะถูกสิงโตขย้ำ เพราะงั้นสิ่งเดียวที่เธอต้องทำคือรีบอธิบายความจริง ฉันมาที่นี่เพื่อทำงาน ไม่ได้มาเพื่อนอนกับคุณ นี่แหละคืองานของเธอ เขาตอบกลับประโยคดังกล่าว พร้อมกับพรมจูบลงไปบนซอกคอหอมหวาน ที่ละมุนละไมไปทั้งตัว สัมผัสนั้นทำให้ปาหนันขนลุกวูบ แต่เธอก็มีสติมากพอที่จะต่อกร แต่คุณจะทำแบบนี้กับผู้หญิงที่เพิ่งรู้จักกันไม่ได้นะคะ นี่คือวิธีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันที่ดีที่สุดในโลก เธอไม่รู้หรอ เขาเงยหน้ามาตอบ และส่งยิ้มหวานตาเป็นประกายให้เธอ ฉันต้องการวิธีสากล เราควรนั่งคุยกันและตกลงอะไรกันก่อน ก่อนที่จะทำอะไรแบบนี้นะคะ ปาหนันพยายามใจดีสู้เสือ หล่อนคิดเอาเองว่าหากหลอกล่อเขา ให้ออกจากตรงนี้ไปได้ เธอคงมีวิธีเอาตัวรอด และหลุดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้าย แต่โชคร้ายที่นิโคลัสไม่ฟังเธออีกแล้ว เพราะปาหนันเอาแต่ดิ้น ซึ่งนั่นมันก็เท่ากับเป็นการปลุกใจเสือป่า นิโคลัสพร้อมจะจู่โจม และขย้ำแกะน้อยทรงโตเช่นเธอ เขาใช้มือหนาของตัวเองลูบไล้ไปตามหัวไหล่กลมมน แบบบางและลากต่ำลงไปถึงเอวคอดกิ่ว ก่อนจะหยุดอยู่ที่สะโพก และเคล้นคลึงเป็นจังหวะ เชิญชวนให้มีอารมณ์คล้อยตามจนปาหนันหัวใจแทบหยุดเต้น ไม่ได้การแล้ว เธอจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ไม่ได้ เธอต้องหยุดเขา แต่น้ำเสียงดุดันของเธอก็กลับมีอันต้องขาดห้วงไป เมื่อนิโคลัสปิดปากเธอเอาไว้ด้วยเรียวปากของเขาในทันที สัมผัสอุ่นจนร้อนน่าพิศวง ทำให้ปาหนันหายใจไม่ออก และก่อนที่ลิ้นสักจะชอนไชเข้ามาขโมยความหอมหวานในโพรงปากของเธอ ปาหนันก็รีบผลักหน้าอกเปลือยเปล่าของเขา จนร่างของเธอเป็นอิสระอีกครั้ง อย่าทำแบบนี้นะคะ น้ำเสียงของเธอสั่นไหว เพราะสัมผัสเมื่อครู่ดึงสติของเธอไปจนเกือบหมดสิ้น แต่เวลานี้นิโคลัสไม่ฟังอะไรอีกแล้ว เขาเอื้อมมือไปคว้าร่างเธอมาอีกครั้ง และจัดการพรมจูบลงบนซอกคอ ก่อนจะซุกไซอย่างถือสิทธิ์